เฮ้ยเฮ้ยมันจะฆ่าฉัน
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
ตายแน่นอนตายแน่นอนตายแน่นอน
อ้า อิโนสุเกะช่วยด้วย
ตายแน่นอนพี่หวานตายแน่นอน
อิโนสุเกะช่วยด้วย
คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะถ้าทุกคนไม่กดไลค์กดติดตามหมาตัวนี้จะตายนะครับผม โอ้โหทุกคนตอนนี้หมาตัวนี้ก็แปลงร่างนะทุกคนโอ้โหหมามันดีใจนะครับโอ้ไปดูคลิปกันต่อกันเลยดีกว่าทุกคนโอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยผมแล้วก็วันนี้อยู่กับพี่ฟรีโต้เหมือนเดิมทุกคนนะแล้วก็วันนี้พี่มีเพื่อนนะทุกคนนะนี่คือเพื่อนของพี่เองหมูป่า สุดน่ารักเฮ้ยมองกล้องดิมองกล้องดิเฮ้ยเออนั่นแหละมองกล้องมองกล้องแบบนี้ตีไม่ได้วะตีแม่งเอาไม่กระเด็นโอ้โหหมูป่าอมตะโอเคครับทุกคนก็วันนี้อยู่กับพี่ฟรีโต๊ะนะผมแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาช่วยพี่น้ำหวาน 4GaNZe ทุกคนนะก็วันนี้นะครับแล้วพี่ได้ทำการแปลงร่างเป็นอินโนสุเกะจากดาบพิฆาตอสูรนะทุกคนนะหรือว่าเพื่อนของแบบทันจิโร่กับเซนิสึนะทุกคนนะก็เจ้าตัวนี้นะครับใช้ปานเขาเรียกว่าปราณสัตว์ป่านะทุกคนนะคือปานนี่มันเท่มากทุกคนเดี๋ยวพี่หาดาบของอินโนสุเกะเป็นหนึ่งนะอันนี้ป่ะใช่นี่ป่ะทุกคนอ่ะไม่ใช่นะครับหากันเป็นหนึ่งนะ มันจะเป็นรอยหยักๆอ่ะรอยหยักๆรอยหยักๆอยู่ไหนวะ โอ้อะไรเอโกโรอินโนสุเกะนี่ไงทุกคนนะนี่ก็ดาบอินโนสุเกะก็มีประมาณนี้นะครับแต่ว่าอินโนสุเกะเขาใช้2ดาบนะทุกคนนี่อย่างนี้เลยทุกคนนะเดี๋ยวเราจะลองแบบว่ามารีวิว skill ของเจ้าอินโนสุเกะกันก่อนแล้วกันนะโอเคทุกคนนะ skill แรกก็จะเป็น อย่างนี้นะครับก็ชื่อว่าอะไรนะผมเขี้ยวอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับอ๋อน้องหมู ไม่ น้องหมูตายไม่นะทุกคนเราทำลายน้องหมูนะครับอันนี้น่าไม่รู้ชื่อท่าอะไรนะคนนะท่า2ก็จะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่ลองค่อยไปหาชื่อท่ามาใส่แล้วกันนะทุกคนนะก็มีประมาณนี้ทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ขอสัก 5,000 ไลค์ทุกคนนะคือพี่พูดมาเยอะแล้วทุกคนนะขอสัก 5,000 ไลค์นะผมนะอยากให้แกล้งใครแล้วก็แกล้งเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับนะโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับนั่นก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ไปกัน
โอเคต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโฟกัสซี่เนาะ
โอเคทุกคนตอนนี้พี่แอบในมุมที่แบบว่า ค่อนข้างเสี่ยงตายนะครับ
ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงนั่นเองเนาะ
พี่ว่าอาจจะมาเจอพี่ก็ได้นะครับผมถ้าพี่แอบมุมเนี่ย แต่พี่จะพยายามทำให้พี่หวานเห็นนะ
ก็คือทุกคนเห็นงูอยู่คอหวานบ่นั่นก็คืองูของโอบาไนนั่นเองเนาะซึ่งทุกคนเห็นงูก็น่าจะรู้แล้วว่าเราจะมาเอาชีวิตรอดในมอดหยังนั่นก็คือมอดของคิเมซุโนะเยบะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรเช่นเคยเนาะนี่ทุกคนเห็นบ่ทางหลังมันเป็นหยัง
โอ้ มีงูที่คอด้วยอ่ะ ดาบพิฆาตอสูรเอง อะไรอ่ะ
นี่
หวานเดินเข้าไปแล้วทุกคน
นี่ถ้าคนแบบว่าเบิ่งอนิเมะหรือว่าอ่านมังงะมาก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะก็คือแบบ
อุ้ย
มันคืออะไรวะบ้านพักของแบบพวกนักล่าอสูรนะทุกคนใช่ๆที่แบบอะไรวะมันมีฉากหนึ่งที่อินุสุเกะมันบอกว่าถ้าเจอแบบเขาเจอป้าคนนั้นแล้วเขารู้สึกนุ่มๆอ่ะเออนั่นแหละ นี่ทุกคนเข้ามาก็จะกว้างมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเปิดได้ปะนะเฮ้ยเปิดได้โอ้แต่มันบั๊ก
รู้สึกนุ่มๆ โหบ้านหลังใหญ่มากเลยนะครับ
มันบั๊กเดี๋ยว
ก็นะครับพี่ลืมบอกนะครับว่าเนื้อหาพวกคลิปช่วยหรือว่าแก้เป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับก็คือมันจะแบบว่า
นี่แน่ นี่ทุกคนนี่น่าจะเป็นแบบห้องนอนหรือเปล่าเนี่ยมันมี
มีเนื้อหาในการ spoil อนิเมะนะครับผมนะก็
นี่อยู่ เนี่ยพับได้ด้วย
ควรทำความเข้าใจหน่อยนะทุกคน
เดี๋ยวเราไปสำรวจแบบข้างนอกกันก่อนดีกว่ามาออกมาข้างนอกก่อนแล้วค่อยเข้าไปข้างในนะ
เราก็จะเดินบนหลังคานะครับเดินแบบนินจา
นี่ข้างนอกก็จะกว้างมากๆเลยนะคะทุกคน
เดินนินจา
เราแบบมาเอาชีวิตรอดในบ้านนี้ดีกว่าไหมแบบไม่ต้องไปสร้างบ้านให้มันยุ่งยากนะทุกคนนี่ข้างหลังจะแบบกว้างมากๆเลยอะ
ถือสองดาบ
นี่เหมาะสำหรับแบบฝึกนะเนี่ยแบบฟันดาบชิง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  ปันวิชาที่หนึ่งผ่าเนื้อวัว
เห็นป่าวะ
แชง เอ้ย เดี๋ยวนะนั่นใครอะ
เฮ้ย เห็น
เฮ้ยใครอะเฮ้ยโจร
ไม่ พี่น้ำมันเห็นไม่ใช่โจรไม่ใช่โจร
ใครอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงแล้วหายไปเร็วมากเลย
เฮ้ยเอฟ
เอาไปไหนแล้วอะไปไหนแล้วเอ้ยนั่นไงทุกคน
โอ้ยพัดโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวกลับมานี่ เฮ้ย เอ้ยนี่มันเฮ้ยฮาชิบิระอิโนสุเกะนี่ใช่เลย เฮ้ยอิโนสุเกะหวัดดีหวัดดีอย่าฟันเรานะเรารู้ว่านายเป็นคนแบบดิบเถื่อนแต่นายอย่ามาฟันเรานะอย่าเราตายได้นะชิงเดียวก็ตายได้นะมา <laughs> อ้าวเอาเขาไปหาทันจิโร่ทุกคนสวัสดีสวัสดีทันจิโร่เมื่อกี้ฉันยังไม่เจอนายเลยอ้าวนี่เนื้อนี่หว่า
ฉันไม่ชอบทันจิโร่เลย
อะไรวะเนี่ย เอาอ้าวอิโนสุเกะไปทำร้ายทันจิโร่ไม่อย่าไปทำร้ายทันจิโร่สิรู้หรือเปล่า
ได้เลยได้เลย
แล้วนี่นายเป็นหมูป่าเหรอแล้วหน้ากากหมูป่านายถอดออกมาได้ไหม
ถอดไม่ได้มันเป็น skin น่ะ
ฉันอยากเห็นแบบหน้าที่สวยสดงดงามของนาย
มันถอดออกมาไม่ได้โว้ย
ทุกคนถ้าพูดถึงเรื่องอิโนสุเกะเนี่ยหวาน
นี่ไงอ๋อ
แบบว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าอิโนสุเกะเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าทุกคนดูกล้ามเขาสิเขาเป็นคนที่แบบกล้ามเนื้อแบบเยอะมากๆนะทุกคนแล้วก็แบบ ดูแข็งแรงมากเลยแต่ว่าขัดกับหน้าตาเขามาทุกคนเพราะว่าหน้าตาเขาแบบสวยอะเฮ้ยทุกคนมีหมวกด้วยเราใส่ได้ไหมเดี๋ยวเราลองเอางูของโอมาไนออกนะคะชึบอ้าวใส่ไม่ได้
กดคลิกขวาสิ
ทำไม
แล้วกดคลิกขวา พี่หวานน่าจะทำให้เป็นนะครับ
เดี๋ยวรออันนี้หมดก่อนทุกคนมันอาจจะเกี่ยวหรือเปล่าไม่เกี่ยว
เกี่ยว เอาชุดเลยมาใส่เลย
ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะใส่ไม่ได้ ไม่ใส่แล้วใส่งูเหมือนเดิมดีกว่า
ใส่หน้ากากซาบิโตะแม่ง
ก็ทุกคนหวานจำได้ว่าประวัติของอิโนสุเกะเนี่ยก็คือแบบอันนี้ไม่ใช่การ spoil นะมันเป็นแบบว่าเรื่องที่คนน่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คืออิโนสุเกะเนี่ยเป็นเด็กที่แบบว่าถูกเลี้ยงโดยหมูป่ามาตั้งแต่เด็กนะคะทุกคนตั้งแต่เกิดตั้งแต่เป็นทารกเลยทำให้เขาแบบว่ามีแบบว่าสัญชาตญาณของสัตว์อยู่นะคะซึ่งปราณของเขาเนี่ยก็คือปราณสัตว์ป่านั่นเองใช่เนี่ยเพราะว่าเขาอยู่ในป่าแล้วก็ถูกเลี้ยงแบบอะไรเงี้ยอ้าวแล้วนายเอา ไม่นายทำร้ายเพื่อนกันทำไมเขาเป็นเพื่อนนายไม่ใช่หรอเอ้ยแต่ว่าได้เนื้อมาทุกคน <laughs> อร่อยเลยเอ้ยนายจะหนีฉันทำไมเนี่ยอิโนสุเกะนายช่วยมาสอนฉันแบบว่าฟันดาบได้ไหมโอ้ยทำไมหมูมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยเอาขี่หมูได้ด้วย
ฉันไม่สนใจเพื่อนฉันหรอก
เฮ้ยหรือว่าเพราะว่าเขาเป็นแบบหมูป่าก็เลยแบบว่าขี่หมูป่าด้วยกันได้
เอ้ยทำไมฟันเรื่องกี่
สวัสดีฮันจิโร่โอ้เอา เราก็ไล่เก็บเนื้อไปแล้วกันเพราะว่าเราอร่อย อิโนสุเกะอย่าไปทำลายทันจิโร่ แบบมันก็เป็นดาบปกติเนี่ยแหละแต่เขาแบบว่าทำให้มันเป็นเลื่อยเองนะทุกคน
เออสีนี้แล้วกัน สีใหม่
เฮ้ยปักป้ายเฮ้ยป้ายสีเขียวด้วย
เธอคือใคร
โหเอ้ยนั่นมันป้ายแล้วอ่ะไม่เคยเห็นเลย
ทำไม
เธอคือใคร
เพิ่งเคยเจอ
ฉันน่ะ
เมื่อ
คือคนที่สวยที่สุดของโลกนี้ยังไงล่ะ
หนึ่งวิที่แล้ว
นายไม่รู้จักได้ไงอ่ะ โอ้ยโอ้ยทำไมอ้าเจ็บ ของอะไรอะไรเนี่ยทำไมเพิ่งเคยเจอเมื่อหนึ่งวิที่แล้วหนึ่งวิอะไรเล่าเราเจอกันตั้งแต่ตอนที่เธอไปบนหลังคาแล้ว
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เฮ้ย จริงๆเลย ฉันรู้นะว่านายแบบไม่ใช่คนหัวทึบเท่าไหร่แต่ว่าเอ้ยพูดเอ้ยไม่นายเป็นคนหัวทึบมากๆแต่ว่า
พอดีฉัน หลับตาอยู่
ก็ไม่นะขนาดแบบถึงขั้นลืมฉันหรือเปล่าเราเพิ่งเจอกันเมื่อกี้ไม่เห็นรู้เรื่องเลยพอดีฉันหลับตาอยู่หลับตางั้นเลย หลับตางั้นเลยอะไรอะไรอันนี้เลขอะไรอันนี้เลขอะไร
ไม่เห็น
อันเนี้ยเนี่ยอันนี้เลขอะไรเลขอะไรทุกคนแบบไม่เชื่อเนี่ยเขาจะส่ายหัวทำไม เนี่ยแล้วถ้าหลับตาอยู่แล้วจะปักป้ายแดงจะพิมพ์ถูกได้ไง 25ไม่ใช่เลข25มันคือกำปั้น เนี่ยทุกคนเห็นไหมมือเราเป็นกำปั้นทุกคนใช่ไหมใช่แหละเอออย่าทำร้ายเรามาช่วยเราแบบสอนแบบว่าสอนเราใช้ดาบได้ปะแบบฟันแบบชิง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 อะไรเงี้ยแบบเราอยากมีปราณสัตว์ป่าเหมือนนายบ้างอะ
ได้
แบบเราอยากเห็นแบบว่าพวกอสูรอยู่ตรงไหนเราก็จะได้วิ่งไปฆ่าเลยได้โอเคมาสอนเลย
อยากใช้กี่ดาบ
รีบเรารีบทุกคน ไหนอะไรอยากใช้กี่ดาบสองก็ได้อะเอาเหมือนนายเลยเอาสองก็ได้
สอง
แบบว่าปกติเราใช้แค่แบบดาบเดียวไงทุกคนเราอยากแบบว่าลองแบบอันนี้ดูมันจะได้หรือเปล่า
เราต้องหาเขาเรียกว่าที่ซ้อมก็คือฟางข้าวเมื่อกี้เห็นอยู่
โอ้ เฟี้ยว
อยู่ไหนนี่ไงเฮเบล
เฟี้ยวเนี่ยเฟี้ยว เฮ้ยเฮ้ยเขามีนี่ให้เราด้วยนี่แน่นี่แน่
ออกไปก่อน
นี่แน่ไม่เห็นแรงเลยไม่เห็นแรงเลยนี่แน่
รู้จักขบ วนท่าฉัน
ทำไมมัน ไม่เห็นแรงเลยอะเอาไม่เอาไม่เอาไม่นี่แน่โอ้โหได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รู้จักอะไรเนี่ยรู้จัก
ไหมเนี่ย กระบวนดิต้องกระบวน
ขบวนเนาะ
ไม่กระบวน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 พูดผิด
ถ้าฉันไว้เนี่ย กับอ๋อกระบวนไม่ใช่ขบวน
กระบวนกระบวนพูดผิด
กระบวนท่าเออกระบวนท่า
<laughs>
ฉันจำไม่ได้อะว่าแบบท่าที่หนึ่งท่าที่สองมันมีอะไรบ้างนายช่วยบอกได้ไหม แบบปานรูปแบบที่หนึ่งอ่ะจริงจริงจริงจึงอ่ะรูปแบบที่สองอ่ะจริงจริงจึงอะไรเงี้ยเพราะว่าฉันแบบ จำไม่ได้เหมือนกันตีธรรมดาใช่ไหม
ชึบ
โอ้เอ้ยอันนี้มันดูแบบเป็นซ้อนๆกันเลยทุกคน
เสียบทะลวงเสียบทะลวง เนาะ
อ่ะอะไรนะพิมพ์อะไรพิมพ์อะไรเสียบทะลวงอ๋ออันนี้ปานรูปที่หนึ่งก็คือเสียบทะลวงใช่ไหมอืมอันนี้คือ
ฉ
<laughs> ขีอโทษด้วย
ก กระชากฮึบ
อันนี้คือขบวนรูปแบบที่สองเหรอฉีกกระชากอ๋ออันนี้คือฉีกกระชาก เนี่ยโอเค อันแต่มันดูท่ามันไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะ
คมเขี้ยวสังหาร
มันก็ดูแบบ ก็เหมือนเดิมนะ อันนี้คืออะไรคมเขี้ยวสังหารอ๋อคมเขี้ยวสังหาร อ๋อนี่คือคมเขี้ยวสังหารเหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยเสียงอะไรวะ
ฉีกกระชับเป็นชิ้น
อ๋ออันนี้คือแบบ อ๋อปานที่แบบว่าดูว่าแบบอสูรอะไรอยู่ไหนหรือว่าคนอยู่ไหนใช่ปะเมื่อกี้มันขึ้นเป็นขอบสีขาวๆทุกคน
ฉีก กระชับ เป็นชิ้นชิ้น
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง นี่เนี่ยมันจะมีเสียงอยู่ทุกคนเห็นไหม เนี่ยเราเห็นหมดเลยเนี่ยตัวอะไรวะน่ะ
อ๋อนี่มันเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดประสาทสัมผัส
อ๋อปลาเนี่ยเราเห็นหมดเลย
เกียรรีวิวละมีแค่นี้ก็พอ
เอ้ยนั่น ทุกคนมาเห็นวัวตรงนั้นเนี่ยเห็นหมดเลย
แค่นี้ก็พอทุกคนนะขี้เกียจรีวิวละมา
อ๋อเดี๋ยวเรามาลองปานนี้บ้างทุกคนชึบ
เรียบ
อ้าว อันนี้คือปานอะไรอ่ะ คือแบบมันเหมือนแบบเหมือนซ้อนกันอ่ะเดี๋ยววันทำให้ดูต่อไปลองอันต่อไปดูอันนี้มันแบบยังไง มันแบบเรากดทีเดียวแต่ว่ามันเป็นชิบๆอ่ะก็ไม่รู้ว่ามันชื่อท่าอะไรเหมือนกัน
ไปล่าอสูรกัน ไปล่าอสูรกันดีกว่า
แล้วก็อันนี้มันไม่รู้ชื่อท่าไม่รู้ว่าต้องเรียงยังไงไปล่าอสูรกันได้ไหนอะอสูรนี่ไงที่เจออสูรแล้วอิโนสุเกะอสูรอสูรอสูรโอ้ยโอ้ยอสูร
ตายแน่นอนตายแน่นอนตายแน่นอน
อิโนสุเกะช่วยด้วย
ตายแน่นอนพี่น้ำหวานตายแน่นอน
อิโนสุเกะช่วยด้วย อิโนสุเกะช่วยด้วย
เดี๋ยวน้ำหวานขึ้นต้นไม้ไปได้ไงอ่ะ
ช่วยด้วย เราไม่ใช่อสูรนะทันจิโร่
แล้วมึงพี่หวานไปตีใครวะทุกคน
อะไรอ่ะทำไมเมื่อกี้อิโนสุเกะตีแล้วยังไม่เห็นตีกลับเลยแล้วทำไมเราตีถึงมาตีกลับอ่ะไม่แฟร์เกือบตายแล้วไหม่ล่ะถ้าไม่ได้อิโนสุเกะช่วยไว้ตายแน่ๆเลย
ยีด <laughs> มันน่าเป็นอย่างงี้วะ หวานเป็นไรอ่ะ ลงมาดิ
ไม่กล้าลงไปแล้วกลัว เออโอ้เจ็บ น่ากลัว <laughs> ทำไมทันจิโร่เป็นคนอย่างนี้อ่ะ
จะไปทำร้ายเขาทำไมล่ะ
นี่เนี่ย เราเอาอารมณ์ไปลงที่ต้นไม้ จะไปทำร้ายเขาทำไมล่ะก็แบบก็ไปหยอกเขาเฉยๆไงตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะตีแบบแค่จะไปทำให้เขาตกใจเฉยแล้วเขาก็แบบ เขาจะฆ่าเราอ่ะ ฉันมาแล้วรอด้วย
ตามมา นั่นมีหมู่บ้านอยู่
ไม่เห็นเจออสูรโอ้ยนั่นไงอสูร อิโนสุเกะนั่นไงอสูรแล้วก็มีพวกแบบนักล่าอสูรอยู่ตรงนั้นด้วย
ไปที่หมู่บ้านกัน
แต่ว่ามีแค่ตัวเดียวเองอะแต่นักล่าอสูรก็อยู่ตรงเยอะทำไมไม่ฆ่ามันวะ
ไปที่หมู่บ้านกันเฮ้ยหันหลังมาดิเฮ้ย
หรือว่าพวกเขาไม่เห็น แล้วตรงนั้นน่ะมันอสูรอะไร ไปที่หมู่บ้านกันได้แล้วหมู่บ้านอยู่ไหนล่ะโอ้โหเราโดดลงไปแล้วก็เจ็บสิ เฮีย ไปหมู่บ้านกันอ๋อนั่นไงหมู่บ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนักล่าอสูรกำลังสู้กับ skeleton มันกำลังสู้กับ skeleton ฉันมาช่วย ได้ไหมคะนักล่าอสูรทำไม
<laughs>
เขาเป็นคนดี เราจะไปฆ่าเราเขาทำไมอ่ะเอ้ยตายทุกคนเราจะหวังพึ่งเขาได้ไหมนี่ไงอสูรของเรา เฮ้ยแรงอุ้ยแรงจัดเลยอ่ะ
รู้สึกว่าที่นี่ยังไม่มีอสูรนะทุกคน
อุ้ยแรงแรง หรือเพราะว่ามันเป็นสัตว์ป่าด้วยมันก็เลยแบบว่าแรง
เดี๋ยวฆ่าซอมบี้ก่อนแล้วกัน
อ้าวยังไม่ได้ฆ่าเลยนี่ไง โหทุกคนแรงมากเลยอ่ะนี่คือหวานกดแบบคลิกทีเดียวเองนะใช้ได้ใช้ได้ ไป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 
เคี้ยวที่หก
โอ้ยนั่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งฆ่าขอดูก่อนอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าเฮ้ยนั่นมันงูเหรอเฮ้ยทุกคนงูมันเป็นงู
งูเหรอ
แล้วมันกำลังหาเราเฮ้ยเราไปช่วยอินุสุเกะดีกว่าฮยาอ้าว ฉันเพิ่งมาเอง
มีคมเขี้ยวเปิดประสาทสัมผัส
ไปไปไปเดี๋ยวว่ามันมีแบบอสูรอยู่ตรงไหนทำไมแถวนี้ไม่ค่อยมีนะหรือว่าเราต้องไปตรงแบบนู้นหรือเปล่าเราต้องขึ้นเขาไปหรือเปล่าอินุสุเกะ
ไป ขึ้นเขาทำไมวะ
ลองไปกันดูดีกว่าไหมไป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 
ไม่ แถวนี้ไม่มีอสูรเลย
เฮ้ยนี่ไงอสูรพยา
งอ
มาสิหูทุกคนแรงมากคลิกเดียวก็ตาย
โดมะ เราเจอโดมะ
สุดยอดเดี๋ยวเราลองใช้ปานอื่นมาดูดีกว่านี่คือปานอะไรนะนั่นไงอสูรฉันเจอมาแล้ว
เราจะไม่เข้าใกล้โดมะทุกคน หวานจะเอา
เอ้ยหรือว่ามันจะไม่ใช่อสูรมันอาจจะเป็นแบบว่าสตีฟที่เพิ่งไปกินแบบว่า เค้กสตรอเบอรี่มา
มีโดมะอยู่นะระวังหวาน
เฮ้ยนี่ใครอ่ะเฮ้ยเอ้ยมันจะฆ่าฉัน อะไรวะเน
อสูรก็ขึ้นอันดับที่สองทุกคนโคตรโหดเลย
ี่ย อิโนสุ
ที่พี่ไปหาหวานก่อนแป๊บนึง
เกะอยู่ไหนวะเนี่ยช่วยดึงฉันไปหาเธอได้หรือไม่อ๋อนี่ไงสวัสดีเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะโคตรแบบโคตรโหด
โดมะ
คือแบบมันมีตัวแบบเหมือนน้ำแข็งอ่ะตัวสีฟ้าๆแล้วก็เจ้าตัวแบบถือพัดอ่ะ
โดมะ ข้างขึ้น
โดมะโดมะคืออสูรเนาะอสูรอะไรอ่ะ
ลำดับที่สอง
แล้วดาบนี้ได้มายังไงวะเนี่ยหรือเพราะว่าเก็บมาจากศพมันคือข้างขึ้นลำดับที่สองอ๋อแปลว่าต้องโหดมากๆงั้นอีก
ตามฉันมา
โหโคตรแบบโหสุดยอดสุดยอดตามฉันมาโอเค ฉันกำลังไป มาฉันจะใช้ดาบนี้นี่แหละในการเอาชนะพวกอสูร
เดี๋ยวเราจะพาหวานเข้าบ้านทุกคนแล้วเราก็จะแบบ
ในช่วยใช้ปานแบบว่ามองหาแบบศัตรูได้ไหม
หลอก กอดหวานทุกคนเรา
อุ้ยทุกคนใส่ชุดแล้ววิ่งเร็วมาก
จะหลอกกอดหวานนะครับ เฮ้ย
นั่นไงหมู่บ้าน
อย่าไปยุ่งกับไอ้ตัวนั้นนะ
นั่นหรือว่าใช่ไหมนี่แน่
สู้ได้เหรอ
เอาไปไหนละนี่ไงนี่ไง
สู้ได้เหรอหวาน
นี่แน่ นี่ไงเจ้านั้นไงเจ้าอสูรอันนั้นน่ะแมงมุมอ่ะใช่ใช่มันจำได้ที่มันเป็นตัวแม่มันจำชื่อเขาไม่ได้นะ งั้นก็ช่างเขาเถอะไปฉันมาแล้ว โหทำไมอ้าวทำไมบ้านเป็นงี้อะไรอ่ะกล้องอ๋อมีหมวกอ๋อหมวกฉันไม่เอาเพราะว่าฉันแบบว่ามี อะไร ปิดประตูทำไม
ฉัน อยากกอดเธอ
มุกเดิมเหมือนคนอื่นๆเลยนะ อ๋อกลัวหรือเปล่ากลัวแบบอสูรเข้ามาหรือเปล่าฉันอยากกอดเธอไม่กอดอะไรไม่เอาไม่